สวัสดีครับ ผมเป็นชื่ออาจารย์ประสานเจริญสุขเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรโคราช วันนี้อยากที่จะมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้า หนุนใจพี่น้องในหัวข้อเรื่องว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดจากพระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงเก้าพระเจ้าได้บอกกับชนชาติอิสราเอลที่จะ รับใช้พระองค์ด้วยความเข้มแข็งและกล้าหาญให้เราดูจากพระธรรมโยชูวา นะครับ จะอ่านจาก ข้อที่หกนะครับ จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดพระเจ้า จะกระทำให้ชนชาตินี้รับแผ่นดินเป็นมรดกซึ่งเราปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของเขาทั้งหลายว่าจะยกให้เขาเพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด ระวังที่จงระวังที่จะกระทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมดซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้น อย่าหลีกเลี่ยงจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวามือหรือซ้ายมือเพื่อว่าเจ้าจะไปในถิ่นฐานใดเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดี อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองนั้นตามทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังและกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการแล้วเจ้าจะมีความจำเริญและเจ้าจะ สำเร็จผลเป็นอย่างดีเราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลยเพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใดพระยะโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้า จากพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงเรียกใช้โยชูวาให้มารับใช้พระองค์แต่ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะมีความพร้อมในการที่จะรับใช้ หลายครั้งที่เราจะเผชิญกับความกลัวความไม่กล้าที่จะทำตามที่พระเจ้ามีพระประสงค์สำหรับชีวิตของเรา สำหรับโยชูวา ผู้ที่ทำหน้าที่นำชนชาติอิสราเอลต่อจากโมเสส เข้าสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าทรงให้ดินแดนที่มีน้ำผึ้งและน้ำนม และมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ เพียงแต่เขาจะยอมเข้มแข็งและกล้าหาญเชื่อฟังพระเจ้าทำตามพระสัญญาของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้ามาถึงโยชูวาว่า เราอยู่กับโมเสสมาแล้วฉันใดเราจะอยู่กับเจ้าฉันนั้น เราจะไม่ละทิ้งหรือละเลยเจ้า นี่เป็นคำสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าได้บอกโยชูวาก่อนที่เขาจะยึดดินแดนที่พระเจ้าจะยกให้ว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดถึงสามครั้ง และเราได้ย้ำยิ่งกว่านั้นอีกว่าจงเข้มแข็ง และกล้าหาญยิ่งเถิด ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเรียกเราขอให้เรามีความมั่นใจที่จะเข้มแข็งและกล้าหาญ ในการรับใช้ไม่กลัว เหมือนเปาโลได้บอกกับทิโมธีว่า เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เราแต่ ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรักและการบังคับตนเอง เพราะทิโมธีเป็นคนที่มีความสามารถ และ เป็นผู้นำได้แต่เขาไม่เก่งเท่าเปาโล ดังนั้นเปาโลจึงต้องหนุนใจทิโมธีให้ใช้ของประทานในการพึ่งพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่ขลาดกลัว แต่ให้มีความกล้าพึ่งในฤทธิเดชของพระเจ้าและรู้จักบังคับตน แม้ว่าโยชูวาประกอบด้วยสติปัญญาแต่เขาก็ไม่สามารถเท่ากับโมเสส เมื่อท่านต้องมารับหน้าที่ต่อจากโมเสสเขาคงจะมีความกลัวและลังเลใจซึ่งเป็นสภาพเดียวกับเราทั้งหลายที่มีความกลัวอยู่ในเราทุกคน ให้เรามาดูว่าโยชูวาหลุดพ้นจากความกลัวสู่ความเข้มแข็งได้อย่างไร ข้าพเจ้าจะเสนอแนะสามข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งให้เราฟังเสียงของพระเจ้าจากพระธรรม โยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงห้า พระเจ้าตรัสกับโยชูวาบุตรนูน เขา เขาต้องตั้งใจว่าพระเจ้าได้ตรัสอะไร ตรัสก็คือว่าจงลุกขึ้นยกข้ามแม่น้ำจอร์แดน ทั้งเจ้าและชนชาตินี้ทั้งหมดของเจ้าไปยังแผ่นดินซึ่งเราทั้งหลายจะยกให้แก่เขาทั้งหลาย พระเจ้าตรัสสั่งอย่างชัดเจน ให้เราทำอะไร และเราจะประสบผลสำเร็จอย่างไร เมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้า อย่าให้เราพูดถึงแต่ความต้องการของเราเพียงอย่างเดียวแต่ให้เราฟังเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าจะตรัสกับเราให้เราเรียนรู้ที่จะกระทำตามฟังเสียงของพระเจ้า ดังเช่นโยชูวาท่านได้ทำ บอกว่าออกไปท่านก็ลุกขึ้นที่จะก้าวออกไปทำการของพระเจ้า เขาจึงจะได้รับความสำเร็จประการที่สอง เขาต้องฟังพระคำของพระเจ้า จากข้อที่เก้านี่บอกว่า จงระวังที่จะกระทำตามธรรมบัญญัตินี้ทั้งหมดซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาไว้ อย่าหลีกเลี่ยงจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวามือหรือทางซ้ายมือ อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัติห่างเหินจากปากของเจ้า แต่เจ้าจงตรึกตรองนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน จากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งบอกว่าความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าโดยการอ่านตรึกตรองจดจำและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา แต่เมื่อเราฟังแล้วสิ่งที่พระคำของพระเจ้าได้บอกว่าระวังที่จะกระทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมด อย่าหลีกเลี่ยงธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวามือหรือซ้ายมือ ฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าขอให้เรา น้อมน้อมนำใจของเราถ่อมใจที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้า และอย่าให้พระคำของพระเจ้าห่างเหินไปจากปากของเรา เราเป็นไปได้ก็คือให้เราท่องจำและก็ทบทวนในสิ่งที่เราได้เรียนรู้เราได้อ่านและได้เข้าเฝ้าพระเจ้าในแต่ละวันพระเจ้าจะ สอนเราเมื่อเราสะสมพระคำของพระเจ้าเมื่อเรามีปัญหาถ้อยคำของพระเจ้าเหล่านั้นก็จะ เตือนใจเราให้เราได้กระทำตามเสียงของพระเจ้า ประการที่สามทำตามคำสั่งของพระเจ้า เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลยเพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใดพระยะโฮวาพระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงสั่งอย่างไร ขอให้ทำตามและเชื่อฟัง พระเจ้าทรงมีวิธีการของพระองค์ เมื่อพระเจ้าสั่งให้โยชูวาเข้ายึดเมืองเยริโค โยชูวาต้องฟังเสียงและทำตามคำสั่งของพระเจ้าคือ เดินนำทหารเดินรอบเมือง หนึ่งรอบทำอยู่หกวันวันที่เจ็ด เขาต้องเดินรอบเมืองเจ็ดรอบและให้ปุโรหิตเป่าเขาแกะด้วยและเมื่อเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาวให้ประชาชนโห่ร้องด้วยเสียงดังกำแพงเมืองก็จะพังลง ข้อคำสั่งของพระเจ้านั้นชัดเจน ที่จะให้ โยชูวานั้นจะต้องเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าและประชาชนที่ติดตามโยชูวานั้นต้องเชื่อฟังด้วย ชัยชนะของโยชูวาสำเร็จได้เพราะเขา ทำตามคำสั่งของพระเจ้า ฟังเสียงของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าสั่งอย่างไรขอให้เราทำตามอย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลยไม่ต้องสงสัยไม่ต้องลังเลใจเพราะพระยะโฮวาพระเจ้าของเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าเรามีความปรารถนาจะรับใช้พระเจ้า ทำตามพระพระประสงค์ของพระเจ้า แต่บางครั้งความกลัวความอ่อนแอจะเข้ามารบกวน ขอให้เราฟังเสียงของพระเจ้าที่จะตรัสกับเราเพียงแต่เราเปิดใจของเรา ฟังคำของพระเจ้าที่พระองค์ทรงบัญชาให้เราทำตาม และให้เราเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าโดยไม่บิดพลิ้ว เราจะสามารถที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้เมื่อเราเ, เชื่อฟังพระเจ้าทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าและสำเร็จตามพระสัญญาของพระเจ้านี่แหละชีวิตของเราจะได้ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับโยชูวาที่หลายครั้งเราอ่านและเราก็รู้แต่ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่ท่านที่ท่านจะได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับโยชูวาขอพระเจ้าอวยพระพรท่านครับสวัสดีครับ